ครับ สวัสดีครับผม มา โอ้โห มาชมฮะ ความเปลี่ยนแปลงของ พระกุนาดูนเนื้อแร่นะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของพระ เหล็กไหลเคลือบแก้วนะครับผม เหล็กไหลฮะ นี่คือพระนาดูนเนื้อแร่แท้ๆนะครับผม ดูซิว่า ความเปลี่ยนแปลงขององค์พระนะครับผม เดี๋ยวผมดูหลายๆองค์นะครับ นี่ฮะ โปรดระวังด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็มีการทำลอกเลียนแบบ นะเป็นของเก๊ครับเป็นการ เคลือบแก้วนะครับผมระวังด้วยนะครับผมโดยการที่เขาเอาอะไรมาเป่านะครับผมใส่องค์พระนะครับ แต่ของแท้ก็จะแตกต่างจากของจริงนะ ด้วยหลักธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวผมส่องดูนะครับผม อันนี้เป็นพระธาตุนาดูนแท้นะครับผมเนื้อแร่แท้ พระมันจะไหลออกมาจากข้างในนะครับไม่ใช่ไหลออกจากข้างนอก ไม่ใช่เป็นการเป่าเนื้อแร่ข้างในเป็นเนื้อดินนะครับผม เนี่ย พวกรูขุนขมนะครับพวกรูขุนขน นะครับผม สีสันวันณะก็จะแตกต่างกันนะครับผม อันนี้คือเป็นพระเนื้อแร่เหล็กไหลนะครับผม เหล็กไหลก็มีหลาย ชนิดนะครับผมมีทั้งเหล็กไหลที่เป็นแบบ เหล็กนะครับผมเหมือนกับเหล็กแล้วก็เหล็กไหล แบบแก้วก็มีนะครับผม ตามชั้นตามวรรณะตาม เป็นแบบหินก็มี ครับเหล็กไหลที่ว่าสูงสุด ก็คือเหล็กไหลที่กลายเป็นแก้วนะครับผม โดยเทวดาที่มาสิงสถิตนะครับผม การเปลี่ยนแปลงของเหล็กไหลการเปลี่ยนแปลงของพระธาตุนาดูนเนื้อแร่นะครับผม ใครที่สามารถสวดมนต์ไหว้พระอยู่ตลอดเวลานะครับผม เป็นคนที่มีศีลมีธรรมก็องค์พระก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับผม อย่างองค์นี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ นี่ฮะ ครับแร่เหล็กไหลครับมีการเปลี่ยนสีวรรณะการผุดขึ้นมาฮะ การเปลี่ยนสีวรรณะนะครับ ครับ ถ้าใครเจอแบบนี้ใครบอกว่าเก๊นะครับผม ให้เราพิจารณาดีๆนะครับผม อันนี้เป็นของแท้นะครับผม เป็นเหล็กไหลพระธาตุนาดูนของแท้นะครับนี่ฮะ นะครับ ของเก๊ถ้าใครทำแบบนี้ผมรับซื้อล้านหนึ่งนะครับผม ถ้าทำได้เหมือนแบบนี้นะครับผมธรรมชาติแบบนี้ นะไม่ต้องไปลาม่าเยอะนะครับนี่ฮะ การเปลี่ยนสีเปลี่ยนวรรณะการเป็นโทนครับถ้าเหล็กไหลเคลือบแก้วมันจะเป็นสีแบบยังไงอ่ะเป็นใสๆเป็นใสๆแล้วก็ ลาดปื๊ดยาวไปเลยนะครับผมมันจะมีสีอะไรที่เขา ทำเป็นสีดุงสีแดงอะไรครับแต่ว่าธรรมชาติกับ ของจริงกับของแท้มันจะต่างกันมาก นะคือธรรมชาตินะครับผมแบบนี้ แบบนี้คือธรรมชาตินะครับผม ของเหล็กไหลเคลือบแก้วนะครับว่างๆเดี๋ยวผมจะ หาดูครับผมว่าเหล็กไหลเคลือบแก้วของเก๊เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ต้องไปหาซื้อตาม ตลาดนัดพระนะครับผม ที่เขาขายของเก๊นะ ครับ ครับ นี่ฮะ นี่ครับผมการเปลี่ยนสีวรรณะของ พระธาตุเหล็กไหล ครับนี่คือพระกุนาดูนฮะเคลือบแก้วพระกุนาดูนแท้นะครับผมอันนี้เป็นแร่เหล็กไหลนะครับผม อันนี้ไม่ใช่เคลือบแก้วนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับผม ครับข้างในเป็นเนื้อดินนะครับผมเป็นเนื้อดินฮะ แบบนี้คนทำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่ฮะนี่ครับผม ครับ ข้างในเป็นเนื้อดินเป็นพูเป็นรูเป็นพุนแบบนี้นะครับผม เก๊ทำไม่ได้นะครับผมถ้าเก๊มีแบบนี้ครับรับซื้อองค์ละล้านนะครับผม ถ้าเก๊ทำได้นะครับ ครับ อย่าไปสนใจลาม่านะครับพี่อย่าทากันไปสนใจไอ้พวกที่บอกว่าเก๊มันแบบนี้มันไม่มีหรอกอะไรเงี้ยครับผม พวกคนที่อย่างว่าละครับผม เขาหวังแต่พุทธานิชนะครับผมหวังแต่เงินแต่ทอง หวังเอามาขายฮะ เป็นเงินเป็นทองเป็นราคานะครับผม อันที่เขาเล่นกันที่ว่ากุปี22ที่ว่าเป็นพระแผงพระตัดนะครับอันนี้ผมก็มีนะครับผมแต่องค์นี้ก็โดนตัดมาซะเยอะเลยนะครับผม อันนี้เป็นทีมประธานพรนะครับผมอันนี้เป็นกุปีทั้งสองเนื้อมะขามเปียกนะครับ ที่เขาที่เล่นกันราคาค่างวดนี่ฮะดูเนื้อครับผม ครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเนื้อดินนะเป็นพระแท้ครับผม เป็นพระแท้เนื้อดินอันนี้เนื้อมะขามเปียกนะครับนี่ฮะ นี่ครับธรรมชาติของเขาก็ฮะ นี่ครับผม แบบนี้เขาจะนิยมเล่นหากันราคาแพงนะครับถ้าได้สมบูรณ์ก็องค์ละล้านก็มีนะครับ ครับ ฮะนี่ครับผม อย่างเงี้ย นี่เป็นพระกุนาดูนเนื้อแร่นะครับผม พระพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผม คุณหาพลิกแผ่นดินก็ไม่เจอนะครับ พระแท้ๆนะครับผม จะอยู่กับพวกนักสะสมนะครับที่เขามีความศรัทธาความเชื่อมั่น อย่างเงี้ยครับผม เรา ครับ อันนี้คือ พระพวกนี้ครับผมพระที่นาดูนเนื้อแร่นะครับต่าง มีผู้เชี่ยวชาญได้เอาไปตรวจ ดูความเก่าดูค่าอายุแล้วดู สิ่งที่เกิดขึ้นจากองค์พระนะครับผม ในการตรวจสอบ กันเรียบร้อยแล้วก็ ยอมรับกันเป็นวงสากลแล้วก็เป็นพระที่เข้าประกวดนะครับผม ต่อไปครับวิทยาศาสตร์นะครับผมจะพิสูจน์พระทุกอย่างได้นะครับ ไม่ต้องไปดูตำหนิแล้วครับผมพระพวกนี้ไม่มีตำหนิแล้วครับผม นี่คือธรรมชาติล้วนๆครับผม อันนี้ก็เป็นทีมปกปาโลมานะครับผม อันนี้ก็เป็นทีมปกใหญ่นะครับผม เนี่ย อันนี้ก็เป็นทีมปกใหญ่ฮะเนื้อแร่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับดูครับผม เนี่ย ธรรมชาติ นะครับผมนี่ฮะ แบบนี้มันเก๊ไม่ได้นะครับผมทำไม่ได้ครับ ถ้าใครทำแบบนี้เก๊ครับเอามาทำให้ผมดูแล้วครับว่าเป็น ถ้าได้ลักษณะแบบนี้ผมซื้อองค์ละล้านนะครับผม ไม่ต้องไปคุยมากนะครับผม ฮะ ถ้าเรามีความศรัทธาเชื่อมั่นนะครับผม ฮะถ้าเรามีความศรัทธาเชื่อมั่น ครับ นี่ครับ ของเก๊มีเยอะนะครับแต่ไม่เหมือนครับไม่เหมือนและห่างคนละโยชน์เลยครับผมห่างกันเยอะครับ นะฮะ ครับนี่ครับ ห่างกันเยอะพวกพระที่เขาเอามาเป่าเคลือบแก้วนะครับผม ออกวางตลาดกันเยอะแยะนะครับผมแต่อันนี้ ผมเอาของแท้พระกุนาดูนเนื้อแร่แท้มาให้ดู นี่ฮะ ครับ คือธรรมชาติฮะมันไม่เคยหลอกใครหรอกครับผม ธรรมชาติไม่เคยหลอกใครฮะ ครับ ธรรมชาติไม่เคยหลอกใครฮะ นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม ครับข้างในเป็นเนื้อดินนะครับผมพระพวกนี้จะ ดูครับ เนื้อดิน จะเอาเก่าแค่ไหนครับ 1,300 ปีผมว่าเกินนะครับผมว่ายุคพระที่เป็นเนื้อแร่นี่ผมว่าเป็นยุคต้นนะครับผมยุคที่ ด้วยความที่พระนาดูนเป็นพระที่มีพระกุเดียวนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนแปลง กายภาพนะครับผม ได้ตลอดเวลา ฮะนี่ฮะ อันนี้พวกนี้มันเปราะนะครับผมเดี๋ยวก็หลุดนะครับพระจับดีๆหักเปราะนะครับ นะครับผมเนื้อดิน ครับนี่ฮะพระนาดูนแท้ๆนะครับผม นะครับ เป็นพระ ที่มีคุณค่ามากๆนะครับ หลายคนก็ฟังแต่ พวก ฟังแต่ คนที่ ยังไงอ่ะ เนี่ยฮะ อันนี้คือไหลนาวานะครับพระอุ่นเปราะมากนะครับผม หล่นแตกนะครับ นะครับผม ครับ นะครับสีสันวันณะพระพวกนี้มันจะไหลออกมา จากองค์พระครับข้างในเป็นเนื้อดินนะครับผมดูครับผม พระแบบนี้น้อยคนที่จะมีนะครับผมมีไม่กี่เจ้า ที่เขาเป็นนักสะสมนะครับ นี่ฮะ อันนี้ครับ สีสันวันณะของพระธาตุนาดูนเนื้อแร่นะครับของแท้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับอีกองค์หนึ่งให้ดูนะครับผม ครับแบบนี้ฮะนี่ฮะการเปลี่ยนแปลงของเนื้อแร่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะ เขาเรียกว่าอันนี้ปกใหญ่ เนื้อแร่นาวานะครับผม นี่ฮะ ครับ จะเปลี่ยนแปลงสีองค์พระไปตาม ด้วยความที่นี่ฮะดูครับดูครับผม นี่ฮะ ครับ อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับผม นี่ฮะ แบบนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับคนที่เล่นหา ที่ว่าจะมีความศรัทธาหาพระนาดูนเนื้อแร่แท้ๆนะครับผม ก็ไม่ค่อยพบเจอหรอกครับผมส่วนมากจะอยู่กับนักสะสมนะครับผม แต่มีเยอะนะครับแต่มีเยอะพวกนักสะสมครับ นักสะสมเขามีความเชื่อในและศรัทธา เขาได้กับชาวบ้านแล้วครับผม ที่เขาอยู่ตามหัวไร่ปลายนาแล้วก็ขึ้นมาจาก หัวไร่ปลายนาแล้วเขาก็ชาวบ้านเขาก็ไม่กล้าเอาพระเข้าบ้านนะครับผมก็กองไว้ข้างต้นไม้ฮะ นี่ครับผม นี่ครับ พระนาดูนเนื้อแร่ แท้นะครับผม ครับ ธรรมชาติมันไม่เคยโกหกใครนะครับผม ใครที่จะเช่าหา พระนาดูนเนื้อแร่นะครับผมบอกตรงๆนะครับผมให้ศึกษาก่อนนะครับผม ให้ศึกษาเข้าไปกลุ่มสถาบัน วิจัยพระธาตุนาดูนนะครับผมสถาบันฮะ กลุ่มสถาบัน ครับเขาจะ เชิงเขาจะไม่ได้หลับหูหลับตา เชื่อฮะเขาจะมีหลักวิทยาศาสตร์หรือเหตุและผล ครับ ไม่ได้เอามาอ้างว่า อันนี้นะครับผม ครับเขามีหลักวิทยาศาสตร์นะ พระพวกนี้คือเขาเอาไปพิสูจน์วัดค่าอายุหมดแล้วนะครับผมเนื้อลงเนื้อแร่นะครับ เป็นพระ อยู่ในยุคของ 1,500 ปี มัน1,800 ปี 1,300 ปีฮะ มันเป็นยุคการสร้างนะครับผม ฮะนี่ครับผม เนี่ยพระนาดูนเนื้อแร่เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็เปลี่ยนสีนะครับผม ด้วยการที่สวดมนต์นะสวดมนต์ไหว้พระนะฮะเห็นไหมครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมนี่ฮะ การเปลี่ยนแปลงของสีสันวันณะขององค์พระนะครับผม เนื้อแร่นี้สามารถหลุดหายได้นะครับถ้าเราจับไม่ระมัดระวังนะครับผมนี่ฮะ นะครับผม ครับ วันนี้ก็ ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อนะครับผมให้ศึกษาก่อนนะครับผม ครับ ให้ศึกษาเรียนรู้พระกุนาดูนเนื้อแร่ให้ดีๆนะครับผม ระวังเจอของเก๊แล้วผมบอกตรงพลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอนะครับผม ค่อนข้างที่จะหายากส่วนมากคนที่เก็บสะสม เขาจะมีความศรัทธาความเชื่อมั่น ครับในองค์พระธาตุนาดูนนะครับผม องค์พระกุนาดูนแท้ มีเยอะนะครับผมมีเยอะฮะเป็นเนื้อดินธรรมดาก็มีฮะ เป็นเนื้อดินธรรมดาก็มี แล้วก็เป็นกุปี22ที่เขาเล่นหาราคาแพงๆกันแล้วก็มาค้นกุอีกปี48แล้วก็มีปี55ฮะ ก็เล่นหากันในตามราคาตามอันนี้ครับผม ก็เขาถือว่าเป็นพระที่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ยังไงครับเนี่ยเนื้อดินผมให้ดูครับอันนี้เป็นทิมหน้าพระธาตุนะครับผมเนี่ย เนื้อดินของหน้าพระธาตุนะทิมหน้าพระธาตุเป็นเนื้อดินนะครับผม พระนี่ไม่เกิดเนื้อแร่นะครับผม ไม่เกิดเนื้อแร่นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผม ส่องให้ดูเนื้อฮะก็เป็นเนื้อดินธรรมดานะครับผมเนี่ย ครับ ครับเนื้อดินธรรมดาครับผม แต่เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับผม อีกองค์หนึ่งก็นี่ฮะเป็นพระนี่ฮะ นะครับเป็นทิมหน้าพระธาตุนะครับผมค่อนข้างที่จะหายาก ตรงนี้แตกหน่อยนะครับผม แตกนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ฮะ เป็นเนื้อดิน ครับวันนี้ก็ครับขอบคุณมากครับผม เอาความรู้มาฝากนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อนะครับผมให้ศึกษาก่อนนะครับผม พระนาดูนนะพวกพระทุกอย่างครับดูที่การศึกษาครับผม ถ้าเข้าใจเรียนรู้เข้าไปผูกจุดการดูวิธีการดูที่ถูกต้องฮะ ก็เราก็ได้ พระแท้ครับผม ฮะ ศึกษาผู้รู้ถามผู้รู้ก่อนนะครับผู้รู้ก็พวกอย่าให้ไปผู้รู้พวกสายห้านะครับ <laughs> พวกนี้มันไม่ยอมรับอะไรง่ายๆมันตีแต่ของมันแท้ แท้อย่างเดียวนะครับผม กุปีทั้งสองก็จะมีกลุ่มของมหาสารคามที่เขาเล่นพระตัด พระแผงพระอะไรกัน กุปีทั้งสองอะไรเงี้ยครับผม อันนั้นเขาก็เล่นพระแท้ครับผม เขาเล่นพระแท้กัน แต่ว่าเขาจะไม่นิยมแบบนี้นะครับผมเขาจะเล่นพระกู่ทั้งสองแบบนี้ฮะเนี่ย เขาจะเล่นพระอย่างเงี้ยครับ ก็ด้วยความที่ว่ามีน้อยความต้องการมีสูงนะครับผมแล้วก็ตัดเล่นในกลุ่มเฉพาะ ในเฉพาะของความเป็นสากลนิยมอะไรครับ ก็เป็นการ ซื้อขายกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมจะไม่ว่าใครฮะ ครับวันนี้ก็ให้ความรู้แค่นี้ครับอันนี้เป็นกุปีช่องสองเนื้อมะขามเปียกนะครับผม ทีมประธานพรแต่โดนพระไม่สมบูรณ์โดนตัดนะครับผม ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณครับที่เข้ามา